โอเคนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ เพราะว่าคนที่ยังไม่กดติดตามมีมากกว่า 82% เลยนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วก็ไปรับชมคลิปกันต่อเลยครับ
Promise that you'll catch me.
โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม ก็มาอยู่กับผมเฟิร์สกอตนะครับผมคลิปนี้ผมพามารีวิว 6 อาวุธที่คนใช้ทำอีเวนต์นะครับผมก็มาดูว่ามีปืนอะไรบ้างนะครับผม โอเคมาตัวแรก เอ้าใส่แท้งทั้งสองเลยวะ ประมาณแม็กหนึ่งนะครับผม โอเค แม็กหนึ่งเหมือนกันนะครับ2ตัวเลย โอเคมาดูปืนต่อไปกันเลยนะ ซองน้ำมันก็เหมือนซองระเบิดแหละครับทุกคน โอเค มาดู เนี่ย1 2 3 4อ๋อไม่ตายวะ ซองน้ำก็ประมาณ10 นัดนะครับผมตายนะลองเลย ดาบเทพนะครับ1 2 3ประมาณ3 เม็ดตายโอเคปืนแมวนะครับ โอเค ลองดูดิเขาฮิวให้กันนะโอ้โหโคตรเกรียนเลย ดูใหม่นะครับโอเคประมาณนี้ โอเคหัวหอกนะ มันก็ไม่มีชุดบวกอะทุกคน3 4ประมาณ8 นัดนะครับทุกคนเนี่ย โอ้โหดูเขาปั่น <laughs> ดู โอเคดูมซ้ำโซ่ผมด้วยโอเค มาปืนสุดท้ายแล้วนะ ดู ต้องฆ่าคนหลังก่อนไม่งั้นค่ะไม่งั้นไม่ได้ โอเคก็ ถือว่าเป็นปืนที่แรงเลยนะครับปืนนี้เพราะว่า สายฟรีเขาเล่นเยอะนะครับเพราะว่าปืนนี้มันมาขาย150ทองไงทุกคน แต่ก่อนมันเป็นปืนที่โคตรแพงเลยนะ เอาใหม่คน เฮ้ย หัวแคนโอ้โหนี่ใส่หัวแคนอะ โอเคประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวลองอีกสักนัด โอ้พิษก็เข้าเยอะเลยนะครับผม พิษคือกัดโคตรแรงนะครับกัดแรงมากเลยนะพิษอะ โอเค ก็จบคลิปไปแล้วนะครับผม โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ก็ เจอกันในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ